เฟซไปเลย
เอากูเริ่มถ่ายทำแล้ว นี่
ลงเฟซไปเลย
การตีการตีมิม คนบ้าก็ทำได้
พูดแบบเหี้ยอะไรเสียงเข้าหมด
ควันยังไม่เยอะเลยวะ
ไม่ช่วงเลยมั้งไอ้กบ
ชี้ด้วยชี้เป้าเลยตรงไหนอะ
เป็นบอกเป็น
เป็นไหม
เป็นดูแล้วเป็น
เออ
ไม่จะทุกท้าเลย
แล้วสุดท้ายก็ลงมากระทืบซ้ำแหละ ไลฟ์สด
ลงจันเคย
<laughs> นำแสดงโดย จันเชย <laughs> แหมทิ้งแล้วเนี่ย <laughs> พอแล้วเหรอ
เอาละจัดการแล้วหักทิ้งเลยนะไม่ตัดเลยไง ไม่อย่างกู นี่
เอาส่งให้มันหน่อยดินะส่งให้มันหน่อยตอน อ่า มีผู้ช่วยมีผู้ช่วยส่งส่งควัน
มันนะมัน
เออล้มมันหน่อยล้มมันหน่อย
ไม่ลงเลย
อ่า มันจะทิ้งตัวลงมา
เลยวางมีด
อ่าทิ้งมา
โยนไปแค่ปืนดิ ค่อยลงมา
แหมไปทิ้งโดนตัว
ลงรับลงรับห้าง
อย่าพูดอย่าพูดห้ามพูด
อืมไปพูดทำไมอ่ะ
ห้ามพูดตอนนี้ห้ามพูด
มันแพ้แล้วแล้วมันหนีแล้วมันยอมแล้ว
มาแล้วครับ ไลฟ์สด ธนงจันเชย
เอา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 ไม้เขี่ยตรงนี้ออกให้หมดเลยเขี่ยตัว
อืม
พี่ดิเอาเขี่ยตัวออกให้หมด นั่นแหละ
เอาเอาเอาเคลียร์ๆหน่อย
เฮ้ยหักนาน
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไรล้างมันแก่แล้วเนี่ย
ไม่เป็นไร
ไม่มีน้ำเลย
เออมันจะล้างแล้วเนี่ย
ไม่มีน้ำเลย
อืมล้างมันแก่แล้วเนี่ย
โหดน้ำไป
นั่นแหละเดี๋ยวให้เขาไป
เขี่ยตัวออกเลย
หารังอยู่ใหม่
ไม่มีน้ำเลย
เราจะได้ไปหาล้างมาอยู่ไง
โอ้โหดู
โทษนะครับ
อืมขอขอขอกินขอกินแหม อืม นี่
มีดฟัน ไม่มีน้ำเลยจะล้าง
เออใช้ได้ยังหัวมันก็ยังเต็มอยู่นะ
เออจะล้างเนี่ยเริ่มเจาะแล้วเนี่ย
เออ เริ่มเจาะแล้วนี่
มันเริ่มเจาะแล้วจะล้างมันเจาะมันจะดูดน้ำหวานไป
นี่ครับคนนี้เลยครับ
ทิ้งรังเนี่ย
หากเจอที่ไหนนะครับไว้ใจไม่ได้นะครับคนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ดิเห็นนี่ก่อน แล้วตัวออกกัน
โอเคแค่นี้ครับ